โย่ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกตัวรันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวรันที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมเป็นตัวรัน Delta หรือว่าตัวรันนินจานั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน694นะครับผมถ้าใครใช้เวอร์ชันเก่าอยู่นะครับก็ต้องย้ายมาใช้เวอร์ชันใหม่นะครับผมตอนนี้ก็ห้ามใช้เวอร์ชันเก่านะครับผมเพราะว่ามันจะมีโอกาสโดนแบนได้ถึง 80%เลยนะครับผมก็ตัวใหม่ก็จะโอกาสโดนแบนนี่ก็คือจะน้อยมากเลยนะครับผมก็ไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำน้องชายก็กลับมาใช้ตัวใหม่นะครับผมห้ามใช้ตัวเก่านะ ส่วนพี่ก็จะแจกไว้นะครับผมตอนนี้พี่ก็จะมาอยู่ใน map Plants vs Brainrot นะครับตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมตอนนี้พี่ก็จะใช้สคริปต์ทำไก่ตันให้ดูนะครับผมว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่าตอนนี้พี่ก็จะมาเปิดแพ็คอยู่นะครับผมตอนนี้ก็รอดูไปพร้อมกันนะครับว่าเราจะได้แพ็คอะไรนะน้องชายก็กดไป2-3ครั้งนะครับผมก็ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย Cactus Fury น้องชายพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับผมอันนี้ระดับ common อันนี้ก็ระดับ common อันนี้ก็ระดับ common เหมือนกันนะครับผม สุดท้ายก็เป็นระดับ Epic นะครับก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะอันเนี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับแล้วก็ ฟังก์ชันในการรันสคริปต์ตัวนี้นะครับผมพี่ก็จะมาแจกให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอเลื่อนดูอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่มีอะไรมานะครับผมพี่ขอไป sell ก่อนนะครับน้องชาย ก็มาที่ sell Brainrot ได้เลยนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันที่พี่จะมาแจกนะครับเป็นสคริปต์ของ Rumi นั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีคีย์หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสคริปต์ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็จะรันไปพร้อมๆกันเลยนะครับโดยที่เราจะมาทดลองเลยนะครับผมก็กดใส่คีย์ของตัวรันไปก่อนนะครับผมแล้วก็ก๊อปสคริปต์มาใส่นะครับก็กด Execute Keyboard ไปเลยนะน้องชายอ๋อสคริปต์ตัวนี้ก็น่าจะมีคีย์นะครับผมที่ก็จะยังไม่แจกสคริปต์ที่มีคีย์นะครับพี่ก็จะมารันเฉยๆนะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้หมดทุกสคริปต์หรือเปล่าตอนนี้ก็ใช้ได้หมดทุกสคริปต์นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย